กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยค6บาลีศึกษา6ด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ 28 พฤศจิกายน 2567 ภาคค่ำพระบาลี หน้า 141 ทีปโกวาปพโตวาโหติเป็นต้นไป มีเกาะหรือภูเขา ถ้ามันอยู่ไกล เส้นทางที่ชาวประมงไปไม่ถึง เกาะหรือภูเขานั้นนับว่าเป็นอรัญญวาสีมาด้วยอรัญญสีมา นับว่าเป็นนะ แต่ภายในสุดเขต แต่ภายในสุดเขตที่ชาวประมงนั้นไปถึง เกาะหรือ ภูเขานั้นนับว่าเป็นคามสีมา ยังไม่ชำระคามสีมาแล้ว ยังไม่ละ คามสีมาแล้ว ทำสังฆกรรมบนเกาะหรือภูเขานั้นไม่ควร ทะเลท่วมขังตามสีมาหรือนิคมมา ทะเลท่วม มาคงเป็นทะเล จะทำสังฆกรรมในทะเลนั้นก็ควร แต่ถ้าทะเลท่วมวิหารสีมา ทะเลก็นับว่าเป็นวิหารสีมาไปด้วย ภิกษุแม้เมื่อจะทำสังฆกรรมในชาตสัตว์ชาตสะนะสระน้ำ สระที่ไม่มีน้ำพอจะดื่ม อาบหรือล้างมือและเท้าในเมื่อพอฝนทิ้งช่วงในฤดูฝนมีประการดังที่เคยกล่าวไว้แล้ว ตอบไม่ยากนะ ค่อยๆงมไป แล้วแห้งขอดหมด ไม่จัดเป็นชาตสะ แล้วแห้งขอดหมดก่อนดีนะ สุขติ นับว่าเป็นคามเขตณชาตสโรไม่จัดเป็นชาตสะ นับว่าเป็นคามเขตคจตินี่เขาไม่ได้แปลเลยนะถึงการนับว่าเนี่ยเขาก็นับว่าไปเลย เราจะแปลว่าถึงการนับว่าไปเลยนะ ไม่ควรทำสังฆกรรมในที่นั้น ในสระนั้นนะ แต่สระที่น้ำขังอยู่ ในฤดูฝน มีประการดังกล่าวแล้วนั่นแหละ จึงจัดเป็นชาตสัตชาตสะ สัตว์เกิดเองที่ว่าสัตว์เกิดเองนะ จะทำสังฆกรรมในเนื้อที่แห่งชาตสะนั้นที่น้ำขังอยู่ตลอด4 เดือน ฤดูฝนก่อสดินฤดูฝนก็ควร ถ้าน้ำลึก ภิกษุจะผูกแพแล้วอยู่บนแพนั้น หรืออยู่บนนั่งร้าน ที่ผูกไว้บนตอไม้ที่เกิดภายในชาตสะ ทำสังฆกรรมก็ควร ก็วินิจฉัยในหินดาดและเกาะในชาตสะนี้ เป็นเหมือนที่กล่าวไว้แล้วในแม่น้ำเช่นกัน อันหนึ่งชาตสะ ที่มีน้ำเพียงพอในฤดูฝนที่ฝนตกสม่ำเสมอ แม้ถ้าในคราวฝนแล้งทุวุฒิตกาเลอาทิกาเลนะฝนแล้งหรือฤดูหนาวและฤดูร้อนและฤดูหนาว จะแห้งขอดไม่มีน้ำ จะทำสังฆกรรมในชาตสะนั้นก็ควร ไม่ควรเชื่อคำที่ท่านกล่าวไว้ในอันทกะอัตถกถาว่าคเหตพังนะไม่ควรถือเอาหรือไม่ควรเชื่อ ชาตสะทุกชนิดสโพชาตัสโลเนี่ยนะ ที่แห้งขอดไม่มีน้ำ จัดเป็นคามเขตทั้งนั้น ไม่ควรเชื่ออย่างนี้นะ แต่ถ้าคนขุดบ่อหรือสระโบกกรณีเป็นต้น ในชาตสะนี้เพื่อต้องการน้ำ ที่นั้นไม่จัดเป็นชาตสะ ไม่จัดเป็นก็คือย่อมไม่เป็นนะย่อมไม่เป็นก็แปลว่าไม่จัดเป็นนับว่าเป็นคามสีมา ถึงการนับว่าเป็นคามสีมานับว่าเป็นคามสีมา แม้เมื่อเขาทำการเพาะปลูกน้ำเต้า ลาวุนี่นะก็แปล วะเป็นพระนะ และแตงโมติปุสกะติปุสะเนี่ยแตงโมก็มีนัยยะ นี้เช่นกัน อันหนึ่งถ้าเขาถมสระนั้น ยังสระนั้นให้เต็มอ่ะก็เรียกว่าถมสระนะ ทำให้เป็นที่ดอน หรือก่อคันไว้ทางทิศหนึ่งแล้ว คันก็คือปาลิงเนี่ยแปลว่าคันนะ ทำสระชาตสะนั้นทุกชนิดนั่นแหละ ให้เป็นบึงใหญ่มหาตลากังบึงใหญ่ แม้ทั้งหมด ไม่จัดเป็นชาตสะ นับว่าเป็นคามสีมาทั้งนั้น แม้ทะเลสาบก็นับว่าเป็นชาตสะเช่นกัน แม้ทะเลสาบโลนิปินี่นะเกลือทะเลเกลือเนี่ย จัดว่าเป็นชาตสะโลนินะทะเลสาบ จะทำสังฆกรรมในโอกาสที่น้ำขังอยู่4 เดือน ฤดูฝนก็ควร สีมายะสีมายังเดี๋ยวลองดูเล่มของ พระเดชเก่ามั้งเนาะดูหลายๆสำนวนนะครับ แล้วก็ไปปรับปรุงแปลเอา สีมายะสีมังสามพินทันติตีตินะ ถึงการนับว่าวิหารสีมา แต่ในพรรษามีแต่แร่น้ำขังอยู่ในสระใด ควรทำสังฆกรรมในประเทศเท่านั้นถ้าน้ำลึกจะผูกลั่น ไม่ควรเชื่อเอาเนี่ย ถ้าชนทั้งหลายถมสระทำสระให้เต็มเนี่ยนะปูและจวาเนี่ย ตรงนี้นะ สีมายะสีมังสัมพินทติเนี่ยข้อว่า สีมายะสีมังสัมพินทันติ ความว่า พวกภิกษุฉัพพัคคี ผูกสีมาของตนคาบเกี่ยวพัทธสีมาของภิกษุเหล่าอื่น เราจะไม่รู้ที่ฉัพพัคคีเป็นประธานเนี่ย เราก็อาจจะขึ้นว่าภิกษุทั้งหลายไปนะ ก็ถ้าว่าในทิศตะวันออกแห่งวัดที่อยู่เก่า มีต้นไม้สองต้น คือ อัมโพต้นมะม่วง ชามพูต้นว่า มีค่าคบพาดเกี่ยวกัน ในต้นมะม่วงและต้นว่านั้น ต้นว่าอยู่ทิศตะวันตกของต้นมะม่วง และวัดที่อยู่มีสีมาเป็นแดนที่ภิกษุกันเอาต้นว่าไว้ข้างใน กำหนดต้นมะม่วงเป็นนิมิตผูกไว้ หากภายหลังภิกษุทั้งหลายจะผูกสีมาทำวัดที่อยู่ในทิศตะวันออกแห่งวัดที่อยู่นั้น พึงกันเอาต้นมะม่วงไว้ภายใน กันก็คือกัตวาเนี่ยนะ กำหนดต้นว่าเป็นนิมิตผูกไซ สีมากับสีมา สีมายะสีมาสีมากับสีมาย่อมคาบเกี่ยวกัน คาบเกี่ยวก็คือสามพินทาเนี่ยแตกพร้อมแปลว่าคาบเกี่ยวกัน พวกภิกษุฉัพพัคคีได้ทำอย่างนี้ เพราะเหตุนั้นพระอุบาลีเถระจึงกล่าวว่าสีมายะสีมังสัมพินทันติคาบเกี่ยวกัน แปลว่าเจือสีมาด้วยสีมา ก็คือคาบเกี่ยวกัน ข้อว่าสีมายะสีมังโอดโชตรันติ ความว่าพวกภิกษุฉัพพัคคี ทับพัทธสีมาของภิกษุเหล่าอื่น ด้วยสีมาของตนคือผูกสีมาของตน เอาพัทธสีมาของภิกษุเหล่าอื่นทั้งหมด หรือบางตอน แห่งพัทธสีมานั้นไว้ในภายใน ข้อว่าสีมันตริกังทเปตวาสีมังสามมันิตุง นี้มีวินิจฉัยว่า หาก สีมาแห่งวิหารที่ทำไว้ก่อน เป็นแดนที่มิได้สมมติ พึงเว้นอุปจาระแห่งสีมาไว้ หากเป็นแดนที่สมมุติ พึงเว้นสีมันตริกไว้ประมาณศอกหนึ่ง โดยกำหนดอย่างต่ำสุด ในกุรุนที แก้ว่า แม้เพียงคืบเดียวก็พอ ในมหาอัจจรีแก้ว่าแม้เพียง4 นิ้วก็ควร อันหนึ่งแม้ต้นไม้ต้นเดียวเป็นนิมิตแห่งสองสีมา และต้นไม้นั้นเมื่อโตขึ้นย่อมทำสีมาให้สังกระกัน สีมาสังกระ เพราะเหตุนั้นไม่ควรทำ สีมากถานิติตา อุโบสถและอุโบสถกรรมนะครับ ในอุโบสถ สองนี้คือ อุโบสถวันที่14อุโบสถวันที่15อีตัวขยายเนี่ยบางทีมันก็ขยายไม่ตรงกับ ตัวเลขนอกนะเลขนอกเนี่ยเป็นสมิงวิพัฒน์แต่ตัวขยายเป็นปฐมาวิพัฒน์ก็มี นะฉะนั้นเอาแน่ไม่ได้ในคำที่ว่าจะแต่งคำขยายเนี่ยนะตัวคือสรุปานิติเนี่ยอันนี้ขยายไม่ตรงนะวิพัฒน์ไม่ตรงกัน เมื่อทำบุพกิจแห่งอุโบสถวันที่14แล้วพึงบอกว่าอชุโปสโถจาสุทโส แปลว่าอุโบสถวันนี้ที่14วินิจฉัยในอุโบสถกรรมสี่มีข้อว่าอธรรมเมนะวัคคังเป็นต้น หากว่าในวัด ที่อยู่เดียวกัน เมื่อภิกษุอยู่ด้วยกันสี่รูปสามรูป นำฉันทะและ ปาริสุทธิของรูปหนึ่งมาแล้ว ทำปาริสุทธิอุโบสถ หรือเมื่ออยู่ด้วยกันสามรูปสองรูป นำฉันทะและปาริสุทธิของรูปหนึ่งมาแล้วสวดปาติโมกข์ อุทธิสันติเนี่ยสวดนะปาติโมกขังอุทธิสันติ สวดปาติโมกข์อุโบสถกรรม ย่อมเป็นวัดโดยอธรรม แต่ถ้าทั้งสี่รูป ประชุมกัน ทำปาริสุทธิอุโบสถสามรูปหรือสองรูป ทำปริสุทธิสิทธิอุโบสถ3 รูปหรือ2 รูป สวดปาติโมกข์ อันนี้เราอาจจะขึ้นคำเต็มมาก็ได้นะภิกษุ3 รูปหรือ2 รูปสวดปาติโมกข์อย่างเงี้ยหรืออาจจะขึ้นคำนามมานะครับพิจารณาดูอีกทีหนึ่งแต่ผมแปลผมก็จะขึ้นเหมือนกัน ผมก็จะไม่แปลแบบพระเดชอย่างเงี้ยนะคือแปลไม่มีประธานอ่ะ อุโบสถกรรมชื่อพร้อมเพรียงโดยอธรรม สมัคคังนี่ขึ้นอุโปสโถได้นะเพราะว่าเป็นวิติกตาลิงต่างได้นะครับ แต่ว่าวจนะก็จะตรงกันแหละวจนะตรงแต่ลิงต่างนะตัววิกติกตา ถ้าอยู่ด้วยกัน4 รูป นำปาริสุทธิของรูปหนึ่งมาแล้วทำปาริสุทธิอุโบสถ เนี่ยใครนำเนี่ยอาหริตวาเนี่ย แล้วก็คุมด้วยอะไร เห็นไหมครับเนี่ยกโลนติเนี่ยเป็นผู้คุมเป็นตัวอย่างคุมนี่ใครเป็นคนนำมันต้องใส่ประธานเข้ามา ประโยคแรกๆนะประโยคหลังๆนี่อาจจะละได้แต่ประโยคแรกๆต้องใส่ประธานเข้ามานะครับ หรืออยู่ด้วยกัน3 รูป อยู่ด้วยกัน3 รูป รูปเดียวนำปาริสุทธิ ของรูปหนึ่งมา ทำปาริสุทธิอุโบสถ อันนี้อยู่ด้วยกัน2 รูปนะ อุโบสถกรรมชื่อเป็นวรรคโดยธรรม แต่ถ้าภิกษุ4 รูป อยู่ในวัดที่อยู่เดียวกัน อยู่ในวัดที่อยู่เดียวกัน ประชุมกันทั้งหมด นี่ไงเอกถวสันตาเนี่ยอยู่ในวัด ที่อยู่เดียวกัน ประชุมกันทั้งหมด สวดปาติโมกข์3 รูป ทำปาริสุทธิอุโบสถกรรม2 รูป ทำ ปาริสุทธิ กะกันและกันปาริสุทธิอุโบสถกะกันและกัน อุโบสถนั้น เป็น สมัคคะโดยธรรม ชื่อว่าพร้อมเพรียงโดยธรรมเป็นสมัคคะก็คือชื่อว่าพร้อมเพรียงโดยธรรม ข้อว่านิทานังอุ ทิสิตวา แล้วก็ละยาวเลยนะสาเวตพัง ความว่าครั้นสวดนิทานนี้ว่า มีละด้วยนะสุนาตุเมพันเตสังโฆเป อาวิกตาหิสาภาสุโหติแล้ว พึงกล่าวอุเทศว่า พึงกล่าวอุเทศว่า ปัตตวานี่มั้ง อุทิถังโขอายสมันโตนิทานัง อุทิถังโข อุเทศเนี่ยมั้งกล่าวอุเทศว่าอุทิถังโขอ นิทานัง พึงกล่าวว่า ทิถังโขอายสมัน โตนิทานัง พึงกล่าวว่าอุทิถังโขอายสมันโตนิทานัง นี่มั้ง ยังไม่จบนะตัดถ่ายสมันเตเป ยาวเลยแหละ ถึงทารยามิ ทารยามิตรงนี้นะ แล้วพึงสวดสี่อุเทศที่เหลือด้วยสุตบทอย่างนี้ว่า สุตาโขปนายัสสมันเตหิจัตตโรเป สิกขิตพัง คงไม่ออกกันนะ ยาวเหลือเกิน ปาติโมกอุเทศสี่ที่เหลือพึงทราบตามในนี้ สาเวตพังเนี่ยนะพึงทราบตามในนี้ สัญจรภัยนั้นได้แก่ภัยเกิดแต่มนุษย์ผู้ท่องเที่ยวในดง อ๋อตรงนี้นี่ขออภัยปาติโมกขุเทศโดยในนี้ ประโยคนี้อันนั้นประโยคก่อนนะครับ สัญจรภัย สัญจรภัยนี่คือตัวประธานมั้งได้แก่อัตวีมนุษย์พยัง ภัยเกิดแต่มนุษย์ผู้ท่องเที่ยวไปในดงหรือเราจะแปลเข้าก็ได้ ภัยเกิดแต่มนุษย์ ผู้ท่องเที่ยวไปในดงชื่อว่าสัญจรพยัง วินัยในอันตราย10คือ วินัยในอันตราย10คือ อยู่ข้างล่างนี้เลยมั้ง คงจะอยู่ข้างล่างนี่แหละ ราชันตรายเป็นอาทิ ถ้าเมื่อภิกษุทั้งหลายคิดว่า เราจะทำอุโบสถนั่งประชุมกันแล้ว พระราชาเสด็จมา นี้ชื่อราชันตราย พวกโจรพากันมา นี่ชื่อโจรันตราย ไฟป่าลามาทวะทาโอนะ หรือไฟเกิดขึ้นในอาวาส นี้ชื่ออัคยันตรายโยอันตราย อันตรายเพราะไฟอะนะ ฝนตกหรือน้ำหลากมา นี้ชื่ออุทกันตราย พวกมนุษย์จำนวนมาก พวกมนุษย์จำนวนมากพากันมานี้ชื่อมนุษย์สันตราย ยักษ์ ผีเข้าภิกษุนะ ยักษ์โขตัวนี้นะ คือเอาซึ่งภิกษุภิกขังยักษ์โข หันคันหาติยะผีเข้าภิกษุแปลว่าผีเข้าภิกษุนะ นี่ ชื่อ อมนุษย์สันตราย สัตว์ร้ายมีเสือเป็นต้นเสือโคร่งเลยนะเนี่ย พยัคฆาทโยเสือโคร่งเป็นต้น เข้ามา อจันดามิคานะ จันดามิคานี่สัตว์ร้ายมีเสือโคร่งเป็นต้นมาเข้ามา นี้ชื่อ วารันตราย สัตว์พิษ สัตว์ป่าทโยนะ สัตว์พิษมีงูเป็นต้นกัดภิกษุนี้ ชื่อสิริงสะปันตราย ภิกษุอาพาธ หรือทำกาลกิริยา หรือพวกคนมีเวรปองจะฆ่า จับภิกษุนั้น นี้ชื่อชีวิตันตราย พวกมนุษย์ ประสงค์ให้ภิกษุรูปเดียวหรือหลายรูปเคลื่อนจากพรหมจรรย์ จับเอาไป นี้ชื่อ พรหมจริยันตราย ในอันตรายเห็นป่านี้ พึงสวดปาติโมกข์ย่อได้ สังขิตเตนะปาติโมกโขอุทิสิตโพ จะพึงสวดอุเทศที่หนึ่ง หรือสวดสองอุเทศ สามอุเทศสี่อุเทศ เป็นต้น ก็ตาม ในอุเทศเหล่านี้ มีอุเทศที่สองเป็นต้น เมื่อสวดอุเทศใดจักสวดไม่จบยังสวดไม่จบมีอันตราย อุเทศแม้นั้นพึงสวดด้วยสุตตบททีเดียว บทว่าอนัตชิฏฐาติได้แก่ไม่ได้รับบัญชานี่เรียกว่าอเชตนา หรือไม่ได้รับเชิญ ก็ในอเชสนาธิการนี้ การเชิญเนื่องด้วยภิกษุผู้เชิญแสดงธรรมการเชิญ เนื่องด้วยภิกษุผู้เชิญแสดงธรรม ซึ่งสงฆ์สมมุติก็มี เนื่องด้วยพระสังฆเถระก็มี เมื่อภิกษุผู้เชิญแสดงธรรมนั้นไม่มี ภิกษุเรียนพระสังฆเถระแล้ว หรืออันพระสังฆเถระอัญเชิญแล้วย่อมได้เพื่อกล่าวธรรม พระสังฆเถระ ถ้าในวัดที่อยู่มีพระธรรมกถึกมาก พึงสั่งตามลำดับ วาระ ภิกษุผู้ซึ่งท่านสั่งว่า เธอจงสวดธรรมก็ดี ว่าเธอจงแสดงธรรมก็ดี ว่าเธอจงให้ธรรมทานก็ดี พึงกล่าวธรรมได้ทั้งสามวิธี แต่ภิกษุผู้ได้รับคำสั่งว่า จงสวด โอสาเรหินี่นะจงสวด ย่อมได้เพื่อสวดเท่านั้น ผู้ได้รับคำสั่งว่าจงแสดงกเถหินะ ย่อมได้เพื่อแสดงเท่านั้น ผู้ได้รับคำสั่งว่าจงสวดสรพัญญะ ย่อมได้เพื่อสวดสรพัญญะเท่านั้น ฝ่ายพระเถระ ผู้นั่งบนอาสนะสูงกว่า ย่อมไม่ได้เพื่ออัญเชิญ ถ้า พระ สังฆเถระเป็นอุปัชฌาย์ และพระธรรมกถึกเป็นสัทธิวิหาริก และพระอุปัชฌาย์นั่งบนอาสนะสูง สั่งสัทธิวิหาริกนั้นว่าเธอจงสวด พึงตั้งใจสาธยายแล้วสวดเถิด แต่ถ้าในสำนักอุปัชฌาย์นี้มีภิกษุหนุ่มมาก พึงตั้งใจว่าเราสวดแก่ภิกษุเหล่านั้น แล้วสวดเถิด ถ้าพระสังฆเถระในวัด ที่อยู่ในวัดที่อยู่ให้สวดแต่นิสิตของเธอเท่านั้นเธอให้สวดแต่นิสิตของเธอเท่านั้น ขอให้นิสิตของเธอสวด ไม่อัญเชิญภิกษุเหล่าอื่นที่สวดไพเราะบ้าง ภิกษุเหล่าอื่นพึงเรียนท่านว่าท่านผู้เจริญ พวกผมขอให้ภิกษุชื่อโน้นสวด ถ้าท่านตอบว่าสวดเถิด หรือท่านนิ่งเสียสมควรให้สวดได้ แต่ถ้าท่านห้ามไม่ควรให้สวด หากว่าเริ่มธรรมสวนะ แต่เมื่อพระสังฆเถระยังมิได้มา เมื่อถ้าท่านมากลางคันกิจที่จะต้องหยุดขอโอกาสไม่มี อันหนึ่งเมื่อสวดแล้วจะอธิบายเนื้อความ พึงขอโอกาสท่านแล้วจึงอธิบายได้ ไม่หยุดเลยอธิบายทีเดียวก็ได้ แม้ในพระสังฆเถระผู้มากลางคัน เมื่อกำลังอธิบายก็มีนัยยะนี้เหมือนกัน ยาวนิดนึงนะเราก็แต่งเข้ามาพอสมควร ถึงในอุปนิสินกถา พระสังฆเถระก็เป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นพระสังฆเถระนั้นพึงกล่าวเอง หรือสั่งภิกษุอื่นว่าเธอจงสวด ก็แลพระเถระนั่งสูงกว่าไม่ควรสั่ง แต่ถ้าจะสั่งภิกษุมนุษย์ทั้งหลายว่าท่านจงกล่าว ตัวนี้ไม่มีบาลีอ๋อมีโน เราต้องเอาไอ้วัตโพมาใส่นะมีโน ควรอยู่ มนุษย์ทั้งหลายถามภิกษุผู้รู้จักตน ภิกษุนั้นพึงขอโอกาสพระเถระก่อนจึงค่อยตอบ ถ้าพระเถระได้รับคำตอบ ท่านผู้เจริญว่าท่านผู้เจริญชนเหล่านี้ถามปัญหากับผม ดังนี้แล้วสั่งว่าตอบเถิดก็ดีนิ่งเสียก็ดีจะตอบก็ควร แม้ในการอนุโมทนาเป็นต้นในระแวกบ้าน ก็ในยะนี้แล ถ้าว่าพระสังฆเถระอนุญาตว่า เธอพึงกล่าวในวัดที่อยู่หรือในระแวกบ้านเถิดไม่ต้องบอกเล่าฉันละ เป็นอันได้ก็อ้าง รัฐกัปปิยังโหตินะ เป็นอันได้ข้ออ้าง สมควรกล่าวได้ในที่ทั้งปวง แม้เมื่อจะทำการสาธยาย พระก็ต้องขอโอกาสพระเถระเหมือนกัน เมื่อขอโอกาสองค์หนึ่งแล้วทำการสาธยายองค์อื่นมาอีก กิจที่จะต้องขอโอกาสอีกย่อมไม่มี หากว่า เมื่อผูกใจว่าเราจะพักวิสมิสามิ แล้วหยุดอยู่ อาโพคังกัตวา ผูกใจว่านะกระทำการผูกใจว่าอาโพคัง พระเถระมา เมื่อเริ่มอีกต้องขอโอกาส และเมื่อกำลังสาธยายธรรมที่ตนเริ่มไว้แล้วแต่เมื่อพระสังฆเถระยังมิได้มาก็ในยะนี้แล พระสังฆเถระองค์หนึ่งอนุญาตไว้ว่า ไม่ต้องขอโอกาสฉันละ ท่องตามสบายเถิดตามนี้สมควรสาธยายตามสบายแต่เมื่อพระสังฆเถระองค์อื่นมาต้องขอโอกาสท่านจึงสาธยายได้ ไม่น่าจะยากแล้วนะ เพราะศัพท์ไม่ยากนะเนี่ย ฉะนั้นตรงแกะตรงนี้น่าจะขออนุญาตละไปนะ แล้วเดี๋ยว EP ต่อไปเราก็จะ น่าจะต้องยกเว้นอุโบสถ ข้ามอุโบสถ อุโบสถขันธกะไปนะ EP หน้านู้นก็น่าจะเดี๋ยวขออนุญาตดูสารบัญนิดนึง เลยอุโบสถขันธกะไปก็คือวัสสูปนายิกะขันธกะนะวัสสูปนายิกะวินัยว่าเรื่องการเข้าพรรษามาวัสสูปนา โอเคนะครับฉะนั้น EP นี้ก็ขอยุติดำรงคงไว้แต่เพียงเท่านี้สาธุสาธุครับ